นกบินผ่านเป็นฝูงพากันมุ่งออกหาเหยื่อ มีเมียสองบ่เปิดเบื่อ อุไลเป็นแม่น้อยลินดาให้เป็นใหญ่มา อาจมีสามสี่ห้า
เนี่ย สามสี่ห้ามาแตะไสบัดนี้
อาจมีสามสี่ห้า
คือสิเอาหลายแท้บอส
นี่
เอาสองกับพ่อบ่ฮึ
สองกับพ่อค่ะ
สองกับหลายแล้วเนาะแม่เนาะ
มากอกที่ใส่หัวเอาเดี๋ยวนี้เลย
อาจมีสามสี่ห้าคนใหม่มาปนเปื้อ ข้อเสนอก็คือเงินยานแลนไว้ป่านมา วาสนาเฮามันกวง เป็นน้ำสิ้นน้ำดวงคนเขาเอินแต่อาเซีย อย่าว่าแต่หาเมีย อยากได้หยังก็ได้ มีเงินไว้ เพิ่นว่ารวย โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยว่าแต่เฮาอยากได้ในสิ่งปรารถนาอำนาจเงินบันดาลมาจังมันมีสุขล้น อุไล
ค่ะ
มื้อนี้นะ บอดเซ็ตธุระเบิดสุอันสุแนวแล้ว บอดน่ะสิอยู่กับอุไลเบิดมือเลยอุไล
นั่น อีกแล้วตี อุไลว่าให้บอดมาหาอุไลเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์เหตุงานแล้วนะ ให้บอดนะกลับไปหาซอลินดาสักค่ะบอด เนาะ
ก็อ้ายคิดฮอดเนาะอุไล
คิดหอดมันก็คิดหอดคือกันนั่นล่ะถ้าเกิดว่าซอลินดาเพิ่นจับได้อะ บอด จะทิมอุไลบอ
บอดน่ะ จังไดก็บ่ทิมอุไล แล้วซอลินดาน่ะซัวคือหยังนี่อีหลีเด้ออุไล
สัญญาก่อน
ตัวง่ายพร้อมเด้ออุไล
สัญญาละเด้
สัญญาค่ะ
ว่าจะบ่ทิมอุไลนั่นน่ะ
บ่ทิมแน่นอนอุไล
อุไลนี่ตกลงปลงใจกับบอสละเด้
ใกล้สิฮอดยังเดี๋ยวนี้ฮอดโอ้กูเมื่อยแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
เอากะสิฮอดแล้วต้นนี่หมองคือเก่าหมองไข่ว่านั่นตัว
มันเสียงผู้ใดมาหน้าบ้านเฮาบ้าง
ออกมาเป็นหยังจูงเอาพ่อสูดีๆค่อยๆไปพ่อ
เออ
เสียงไผมาโบกหวีโวยวายอยู่หน้าร้านน่ะเฮ้อ
เจ้า มามามาขอสิพาไปอุ้ยมาบัดนี้แจ้ง